Alien Earth คือซีรีส์เดี่ยวเรื่องแรกในจักรวาล Alien ที่จะมีการนำเสนอฉากบนโลกออกมาเป็นหลัก ในไทม์ไลน์ช่วงต้นของจักรวาลนี้ เพื่อขยายเรื่องราวในแบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในซีรีส์ Alien Earth จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ ตัวหนังสือแบบเดิม ในตอนแรกนั้นเราจะสามารถเห็นตัวหนังสือที่ซีรีส์ใช้ในฉากของห้องมาเธอร์บนยาน USCSS Maginot ได้ โดยซีรีส์จะนำเสนอตัวหนังสือออกมาเป็นฟอนต์สีเขียวแบบดั้งเดิมที่เคยใช้ในภาพยนตร์ Alien ภาคแรก โดยมันจะเป็นฟอนต์ซึ่งปรากฏออกมาในคอมพิวเตอร์ของมาเธอร์อีกด้วย ชีวิตบนยาน USCSS Maginot สำหรับการใช้ชีวิตบนยาน USCSS Maginot ของเหล่าลูกเรือ ภาพรวมส่วนใหญ่ก็จะเหมือนกับที่เหล่าลูกเรือเคยใช้ชีวิตบนยาน USCSS Nostromo จาก Alien ภาคแรกหมดเลย ทั้งการต้องนอนในเครื่อง Hypersleep ที่จะมีลักษณะคล้ายกัน การตื่นมาทานอาหารที่รสชาติไม่ได้ดี แต่ทุกคนก็ต้องทานมันเพราะความหิว ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นการสะท้อนเทคโนโลยีของยานขนส่งทั้งสองที่ใกล้เคียงกันในช่วงปีที่มนุษย์ยังเดินทางไปมาจากโลกและห้วงอวกาศอันห่างไกลได้ ห้องมาเธอร์ สำหรับห้องมาเธอร์บนยาน USCSS Maginot ลักษณะของมันก็แทบจะไม่ต่างจากบนยาน USCSS Nostromo ที่เอเลน ริปลีย์เคยเข้าไปใช้งานเลย ทั้งการตกแต่งไฟในห้องและระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมด แต่ในคราวนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าในห้องดังกล่าวจะมีห้องลับเล็กๆสำหรับใช้ในการเอาชีวิตรอดจากสภาวะยานตกในตอนที่ไซบอร์กอย่างมอโรเข้าไปนอนในตอนที่ยานกำลังจะตกมายังนิวสยาม ซึ่งมันจะทนทานในระดับที่ทำให้คนเข้าไปอยู่ในนั้นปลอดภัยแบบไม่ต้องกังวลเลย
Collision imminent.
แมว ในตอนที่มีการสำรวจยาน USCSS Maginot เราจะเห็นได้ว่าบรรดาตัวละครจะเจอกับแมวที่ปรากฏตัวออกมา ผ่านการถูกปรสิตเข้ายึดร่างไปแล้ว โดยมันก็จะเป็นการสะท้อนออกมาว่ายานหลายๆลำมักจะมีการเอาสัตว์เดินทางไปด้วย เหมือนกับ Nostromo ที่มีโจนซีเพียงแต่แมวตัวนี้จะไม่มีริปลีย์คอยช่วยเหลือมันกับโจนซีจนไม่รอดกลับมาถึงโลกก็เพียงเท่านั้น เกาะของ Prodigy สำหรับเกาะของ Prodigy พวกเขาก็จะมีการตั้งชื่อมันว่า Neverland ซึ่งมันจะเป็นหนึ่งในการอ้างอิงถึงนิยายชื่อดังอย่างปีเตอร์แพนที่จะมีการใช้รายละเอียดจากเรื่องราวนี้อีกมากมาย มาอ้างอิงถึงหลายๆอย่างเกี่ยวกับ Prodigy เนื่องจากบอยคาเวเลียเจ้าของบริษัทมีแนวคิดเกี่ยวกับบริษัทที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องราวของนิยายเรื่องนี้แบบชัดเจน เช่นการที่เขาปฏิเสธที่จะเติบโตอย่างเต็มที่และเลือกที่จะสะท้อนความเป็นเด็กในการดำเนินชีวิตและการทำงาน ซึ่งก็จะสอดคล้องกับกลุ่ม Lost Boys จากปีเตอร์แพนที่อาศัยอยู่บนเนเวอร์แลนด์ซึ่งจะเป็นเหล่าเด็กๆที่ไม่เติบโต สัญลักษณ์ของ Prodigy สำหรับสัญลักษณ์ของ Prodigy เราก็จะสามารถเห็นได้ว่ามันจะเป็นภาพของตุ๊กตาหมีที่สวมสร้อยคออยู่ ซึ่งจะชัดเจนเลยว่าตุ๊กตาก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเด็ก แบบที่จะสะท้อนถึงบอยส์คาวิเลียที่เป็นผู้ก่อตั้งและ CEO ของ Prodigy Corporation อีกทั้งคาวิเลียยังเป็นมหาเศรษฐีที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะเขาก้าวหน้าอย่างมากในด้านปัญญาประดิษฐ์และวิทยาการสังเคราะห์ในการสร้างหุ่นขึ้นมา ส่วนสร้อยนั้นก็จะเป็นการสะท้อนถึงความเป็นผู้ใหญ่ หรือความคิดสร้างสรรค์ที่มาอยู่บนคอของตุ๊กตาจนดูขัดแย้งกัน แต่ก็ไปด้วยกันได้ ห้องทดลองของ Prodigy ในฉากห้องทดลองของ Prodigy ที่จะมีการย้ายจิตสำนึกของเด็กๆ ซึ่งกำลังจะตายไปอยู่ในร่างของมนุษย์เทียมที่จะไม่มีวันแก่ และจะเป็นวัยรุ่นตลอดไป โดยจะมีการเรียกเทคโนโลยีนี้ว่าไฮบริด แน่นอนว่าการเปิดปีเตอร์แพนฉบับแอนิเมชันปี 1953 ในห้อง ก็จะเป็นการโยงแนวคิดของบริษัทดังกล่าว ไปถึงเรื่องราวในปีเตอร์แพนอย่างชัดเจนอีกครั้ง เพราะในปีเตอร์แพนเด็กๆที่อยู่บนเนเวอร์แลนด์จะไม่มีวันโตเหมือนกับปีเตอร์แพนราวกับไฮบริดซึ่งเป็นจิตใจของเด็กๆในร่างมนุษย์เทียมที่จะไม่โตไปมากกว่านี้เหมือนกัน ก่อนที่ในเวลาต่อมาบอยคาวิเลียจะกล่าวออกมาว่าเหตุผลที่เขาตั้งบริษัท Prodigy ขึ้นมา ก็จะเพื่อเป็นการสะท้อนว่าเด็กๆนั้นมีความคิดสร้างสรรค์และสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่ผู้ใหญ่ทำได้ เนื่องจากพวกเขาไม่มีกรอบมาจำกัดตัวเอง เหมือนกับมนุษย์เทียมของเขาทุกคน ที่ข้างในจิตใจนั้นยังเป็นเด็กพร้อมจะพัฒนาขีดจำกัดของบริษัทให้ไปไกลกว่าเดิมมากๆ
You're not Peter Pan. He was a boy who never grew up.
ปี 2120 สำหรับปีในซีรีส์จะมีการกำหนดเอาไว้ว่าเรื่องราวจะเกิดในปี 2120 ซึ่งจะถือว่าเป็นเหตุการณ์ก่อน Alien ในปี 1979 ที่เป็นภาคแรก โดยจะมีการกำหนดเวลาเอาไว้ที่ปี 2122 มันจึงไม่แปลกเลยที่เทคโนโลยีหลาย ๆ อย่างในเรื่องจะใกล้เคียงกับที่เราเคยเห็นบนยาน USCSS Nostromo ทั้งยาน อาวุธและระบบการขนส่งไปจนถึงคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้เราก็จะยังเห็นด้วยว่ามนุษย์จะยังคงใช้ชีวิตบนโลกที่ยังมีสภาพแวดล้อมไม่ได้แย่มากตามปกติ และยังเดินทางไปยังดาวในระบบสุริยะได้แบบง่ายๆ เหมือนกับที่เฮอร์เมสจะขอไปเรียนหมอที่ดาวอังคาร ซึ่งมันจะถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรานึกถึงตอนที่ริบลีอยากจะกลับมาที่โลกเพื่อหาลูกสาวอย่างอแมนด้ามากๆ แม้ว่ามันจะไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยก็ตาม การซ่อนตัว ในตอนที่ซีโนมอฟเนียนซ่อนตัวเป็นรูปปั้นตอนที่เฮอร์มิตไปเจอปาร์ตี้ของพวกคนที่แต่งตัวเป็นคนยุคโบราณ นี่ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในสไตล์การนำเสนอที่คลาสสิกมากๆของแฟรนไชส์ที่ตัวซีโนมอฟมักจะซ่อนตัวอยู่ในห้องเครื่อง หรือปล่องต่างๆได้แบบแนบเนียน จนผู้ชมส่วนใหญ่จะไม่สามารถสังเกตเห็นในตอนแรกได้ และจะรู้เมื่อมันขยับตัวแล้วก็เท่านั้น พ่อของเวนดี้สำหรับพ่อของเวนดี้ที่ปรากฏออกมาในฉากย้อนอดีต ซึ่งเราจะได้เห็นวิถีชีวิตของเขาและลูกๆ คนที่มารับบทนี้ก็จะเป็นโนอาห์ ฮาวลีผู้สร้างซีรีส์เรื่องนี้ที่ถือโอกาสเข้ามา cameo ในเรื่องด้วย เนื่องจากบทดังกล่าวมีไม่มาก เวนดี้ ดาร์ลิง ในตอนที่ซิลเวียเจอกับเวนดี้ เธอจะเรียกตัวละครนี้ว่าเวนดี้ ดาร์ลิง และแม้ว่ามันจะดูเหมือนเป็นการใช้สรรพนามเรียกกันตามปกติ แต่เวนดี้ ดาร์ลิงจะเป็นชื่อของตัวละครหญิงในปีเตอร์แพนที่ถือว่ามีบทบาทโดดเด่นมากๆ ชนิดที่ว่าในช่วงปี 1911 จะมีนิยายชื่อเรื่อง Peter Pan and Wendy มาแล้วอีกด้วย และก็แน่นอนว่าปีเตอร์แพนก็จะถือว่าเป็นนิยายที่ถูกใช้เป็นธีมในการคลุมเรื่องราวทั้งเกาะของ Prodigy เอาไว้
Wendy, darling. How are you feeling today?
เลเซอร์สีฟ้า ในห้องเก็บไข่โอเวอร์มอร์ฟที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เฟสฮักเกอร์ก่อนที่จะเข้าไปเพาะพันธุ์ในมนุษย์ต่อ จนเป็นซีโนมอร์ฟบนยาน เราจะสามารถเห็นเลเซอร์สีฟ้าปรากฏออกมาในห้องได้ด้วย เหมือนกับในตอนที่ลูกเรือของยาน USCSS Nostromo ได้เคยไปสำรวจในภาพยนตร์ภาคแรกมาแล้ว โดยมันจะมีเอาไว้สำหรับตรวจจับคนที่จะมาเข้าใกล้ไข่โอเวอร์มอร์ฟสถานีอวกาศในวงโคจรของโลกสำหรับสถานีอวกาศในวงโคจรของโลกที่ยาน USCSS Maginot พุ่งไปชนก่อนจะมาถึงโลกนั้น นี่ก็จะถือว่าเป็นสถานีอวกาศที่คล้ายกับ Gateway Space Station ที่ริปลีย์เคยไปนอนใน Aliens ภาคที่ 2 มาแล้ว ซึ่งมันจะโคจรอยู่ตามดาวดวงต่างๆในระบบสุริยะไปจนถึงภายนอกเขตนี้ โดยมันจะมีอาณานิคมย่อมๆและระบบการอยู่อาศัยที่เพียงพอจะให้มนุษย์อาศัยอยู่ตามปกติ การถูกห่อหุ้มในรัง ในตอนที่เวนดี้ไปเจอเฮอร์มิตกำลังถูกห่อหุ้มตัวเป็นตัวอ่อนในตู้คอนเทนเนอร์ นี่ก็จะถือว่าเป็นขั้นตอนแรกที่ซีโนมอร์ฟจะกำลังใช้เขาเป็นตัวเพาะพันธุ์ซีโนมอร์ฟกลุ่มใหม่แบบที่ดัลลัสและตัวละครอื่นๆ เคยเจอในภาคแรก ซึ่งถ้าเวนดี้มาช้ากว่านี้ โอกาสรอดของเฮอร์มิตก็แทบจะเป็นศูนย์เลยก็ว่าได้สำรวจห้องทดลองในฉากที่เหล่าทหารไปสำรวจห้องทดลองบนยาน USCSS Maginot ที่ตกลงมายังนิวสยาม บรรยากาศในห้องที่มีแต่สัตว์ประหลาดหลากรูปแบบในโหลแก้ว ก็จะชวนให้นึกถึงภาพยนตร์ภาคที่ 2 มากๆ ที่นาวิกโยธินมาค้นพบเฟสฮักเกอร์และตัวอ่อนในโหลบนอาณานิคม แต่คราวนี้จะต่างกันไปตรงที่ Prodigy จะสามารถเอาสิ่งที่ถูกค้นพบเหล่านั้นกลับออกมาได้ ต่างจากพวกนาวิกในภาพยนตร์ภาคนั้นที่ทำอะไรกับสิ่งที่เห็นไม่ได้เลย
The fuck? Oh man.
In Space No One Can สำหรับชื่อ episode ที่ 5 อย่าง In Space No One Can นี่ก็จะเป็นการตั้งชื่อตามสโลแกนของภาพยนตร์ภาคแรกอย่าง In Space No One Can Hear You Scream หรือในอวกาศไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของคุณ ซึ่งมันจะถูกตั้งเพื่อสะท้อนถึงธีมบ้านผีสิงในอวกาศของภาพยนตร์ภาคแรก รวมไปถึงเนื้อหาใน episode ที่ 5 นี้ ก็จะเป็นการเล่าย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ก่อนที่ยานจะตก Mr. October สำหรับชื่อตอน Mr. October ใน episode ที่ 2 ชื่อนี้ก็จะมาจากนักกีฬาในชีวิตจริง อย่างเรจจี้แจ็กสัน นักเบสบอลระดับตำนาน เขาได้รับฉายานี้จากการตีโฮมรัน 3 ครั้ง ให้กับทีมนิวยอร์กแยงกี้ในเกมที่ 6 ของ World Series เมื่อวันที่ 18 ตุลาคม ปี 1977 ก่อนที่เฮอร์มิตจะไปเจอกับลูกบอลนี้จริงๆ ในตอนสำรวจตึก แม้ว่าเขาจะรู้จักนักกีฬาคนนี้จากเทปวิดีโอเก่าๆของพ่อก็ตาม
Reggie Jackson, Game 6, 1977 World Series.
การเชื่อมโยงกับซีโนมอร์ฟสำหรับการเชื่อมโยงกันระหว่างเวนดี้และซีโนมอร์ฟที่เพิ่งถือกำเนิดออกมาได้ไม่นาน นี่ก็จะถือว่าเป็นการสะท้อนถึง Alien Resurrection ที่มีการนำเสนอว่า Ripley 8 ซึ่งเป็นตัวโคลนนิ่งจะสามารถเชื่อมโยงกับซีโนมอร์ฟได้ เพราะซีโนมอร์ฟบางตัว หรือบางสายพันธุ์จะผ่าเหล่าออกมาและมีโอกาสสูง ที่พวกมันจะเข้าใจ หรือมีจิตสำนึกที่เชื่อมโยงไปถึงสิ่งมีชีวิตอื่นได้ ไม่ใช่แค่ออกเดินหน้าล่าเหยื่ออย่างเดียว จอห์นเฮนรีในตอนที่มอโรเล่าถึงนิทานพื้นบ้านเรื่องจอห์นเฮนรีและค้อนหนัก10 ปอนด์ของเขา ขณะที่เขากำลังทุบเคิร์ชในนิทานเรื่องนี้นั้น เฮนรีจะถือว่าเป็นวีรบุรุษพื้นบ้าน ชาวแอฟริกันอเมริกัน ซึ่งตำนานของเขาจะถูกเล่าขานและเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าผ่านบทเพลงแล้วเรื่องราว โดยเขาจะโด่งดังจากการใช้แรงของตัวเองกับค้อนแข่งกับรถเจาะหินพลังไอน้ำก่อนที่เฮนรีจะเอาชนะเครื่องจักรได้ มันจึงถือว่าไม่แปลกที่มอโรจะคิดว่าตัวเองนั้นเหมือนกับมนุษย์คนดังกล่าวมากๆ
You know the story of John Henry and his 10-pound hammers?
การแกะ facehugger ในตอนที่ราฮิมพยายามจะแกะ facehugger ออกมาจากหน้าของเพื่อนผู้โชคร้ายบนยานเขาจะพบว่ามันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำแบบนั้น โดยมันก็จะสะท้อนไปถึงเหตุการณ์บนยานนอสโตรโมที่เคนเคยเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว และก็จะยิ่งชัดเจนไปอีกว่ามันไม่มีทางทำอะไรได้เลย เพราะ facehugger มีแรงเกาะที่สูง และต้องรอให้มันคลายตัวออกมาเองก็เท่านั้น ไม่มีความเร็วแสงใน episode ที่ 6 เราจะได้รับรู้ผ่านบทสนทนาของเคิร์ชและเฮอร์มิตที่จะมีการพูดออกมาว่าเวนดี้อาจจะประดิษฐ์การเดินทางที่เร็วกว่าแสงได้ มันจึงเป็นการบ่งบอกเป็นนัยว่าในจักรวาล Alien จะยังไม่มีการเดินทางด้วยความเร็วแสง จน USCSS Maginot ต้องเดินทางไปปฏิบัติภารกิจอันยาวนานถึง 65 ปีเลยทีเดียว ซึ่งถ้าไม่มีการเดินทางด้วยความเร็วแสงจริงๆ มันก็จะสะท้อนมาได้ว่าดาวที่พวกเขาเดินทางไปอาจจะไม่ได้ไกลจากระบบสุริยะมากนัก
Has potential to invent faster than light travel and explore the stars.
Ice Age Continental Drift ปี 2012 ในซีรีส์เราจะเห็นได้ว่าเฮอร์มิตและเวนดี้ที่เป็นพี่น้องกัน จะมีความทรงจำร่วมว่าพวกเขาเคยดู Ice Age Continental Drift จากปี 2012 มาด้วยกัน แม้ทั้งสองจะไม่ได้ดูมันในปีที่ออกฉายอย่างแน่นอน เนื่องจากซีรีส์จะมีการดำเนินเรื่องราวอยู่ในปี 2120 ซึ่งห่างจากปีที่เข้าฉายของภาพยนตร์มาไกลมากๆ จน Ice Age Continental Drift ก็จะมีสถานะคล้ายกับภาพยนตร์คลาสสิกสำหรับพวกเขา ซึ่งจุดที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นเรื่องของธีมเกี่ยวกับโลกที่เปลี่ยนผ่าน การสิ้นสุดยุคสมัย และการวิวัฒนาการ ซีโนมอร์ฟไม่สนใจชีวิตสังเคราะห์ ในซีรีส์เราจะเห็นได้เลยว่าซีโนมอร์ฟจะแสดงออกมาอย่างชัดเจนว่ามันจะไม่โจมตีพวกชีวิตสังเคราะห์และสามารถปล่อยผ่านไปได้เลยทว่ามันจะหันมาโจมตีหากสิ่งมีชีวิตสังเคราะห์เหล่านั้น แสดงท่าทีว่าต้องการจะต่อสู้หรือก่อกวนมัน โค้ด 1562 ในช่วงของการสำรวจเราจะได้ยินเฮอร์เมดพูดโค้ด 1562 ออกมา ซึ่งรหัสนี้ก็จะมีความหมายประมาณว่ามีสิ่งแปลกปลอมที่ไม่สามารถอธิบายได้ ซึ่งก็คือพวกเอเลี่ยนหรือมนุษย์ต่างดาวอยู่ในพื้นที่ทำภารกิจ โดยนี่ก็จะยืนยันออกมาแล้วว่ามนุษย์จะเตรียมการหรือรับรู้ถึงสิ่งมีชีวิตต่างดาวมานานแล้วก่อนจะเกิดเหตุการณ์ในภาพยนตร์ สัญญาทาส ในตอนที่มอโรคุยกับยูทานิเป็นครั้งแรก เขาจะถูกเธอบอกให้กลับบ้าน ซึ่งจะหมายถึงการเรียกตัวกลับบริษัท ก่อนที่มอโรจะปฏิเสธไป ซึ่งยูทานิจะเน้นย้ำว่าเขาควรจะอ่านสัญญาการทำงานดีๆ เพื่อกึ่งๆบังคับให้เขารีบกลับมา แม้มอโรจะดื้อดึง เพราะอยากทำภารกิจต่อ ซึ่งสัญญานั้นจะเสมือนเป็นสัญญาทาสของยูทานิที่สามารถสะท้อนไปยังตัวละครหลายๆตัวในจักรวาลได้ ซึ่งมักจะเจอกับสัญญาทาสแบบนี้จากบริษัทใหญ่ๆ จนแทบไม่สามารถกลับไปมีอิสระ ไม่ว่าจะเป็นเฮอร์มิตเองที่ติดสัญญาการเป็นแพทย์สนาม จนไม่สามารถเดินทางไปเรียนต่อ ไปจนถึงเรนและเพื่อนๆจากเอเลี่ยนโรมูลัสที่แทบจะเป็นทาสแรงงานดีๆของบริษัทเหมือนกัน
Yes, well, you should have read your contract.
I'm not complaining.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในซีรีส์ Alien Earth ที่ถือว่าเป็นซีรีส์ขยายจักรวาลซึ่งทำออกมาได้ดีมากๆ และน่าจะมีการสานต่อเรื่องราวออกมาอีกเยอะในอนาคตอีกด้วย และเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Alien Earth นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ